ปลาเด้อจ้า โลเจ็ดสิบแปดสิบร้อยจ้า
อันนี้เป็นปลานกเขาครับมันนี่
จ้าปลานกเขาจ้า
สบายดีพี่น้องปองปายสุขุสุขคนครับวันนี้แม่โขงออนทัวร์ครับ มาเล่นจ็อกกิ้งออกกำลังกาย ที่ถนนสวรรค์ชายโขงจังหวัดนครพนมครับ เลียบไปกับนี่ประมาณหกกิโลครับ ฮ้อนจัดเลยครับตอนนี้ ฝนกำลังจะตกครับ บรรยากาศยามฝนพี่น้องเอ้ย ข้างหน้าผมแม่นร้านขายปลาน้ำโขงครับอยู่ท่าน้ำโขงบ้านหนองจันทร์ตำบลท่าค้ออำเภอเมืองจังหวัดนครพนมครับ ในช่วง สี่ห้าโมงแลงทุกมื้อนี่ชาวบ้านจะเอาปลาน้ำโขงขึ้นมาขายครับ ปลาน้ำโขงหลากหลายเมนูเลยครับพี่น้องนี่ โอ้โห ลิ้นจี่มะม่วงสุกครับ ตั้งขายปลาปาก แม่ครับปลาปากโลจักบาทนี่ครับ
แปดสิบบาทจ้า
แปดสิบบาทเอาให้ผมโลหนึ่งเลยครับ
จ้า
นี่ครับ
แป๊บนึงจ้าคุณย่าจะไปขายปลานี่
ครับ
รู้ใจ
ปลาปากปลาอีตุ
ค่ะ
ปลามักบานครับพี่น้องนี่
ปลาปากปลาตุปลาหมักบาน
โอ้โหครับปลาแซ่บครับ
ปลาจูเขียวปลาครบปลาขาว
ปลาครบโลจักบาทเลยครับฮะ
ปลาครบ สองร้อยกว่าบาทมั้ง สองร้อยเช้าจ้า
สองร้อยซาวนะครับ
อันนี้เอาโลหนึ่งเหรอ
ครับเอาโลหนึ่งครับ
เอาตัวนี้เนาะ
เอาจนพอโลเลยก็ได้ครับ ลื่นได้อยู่ครับลื่นได้อยู่
ค่ะค่ะ
ครับ
เกินเกินไป
โอ้ปลางามครับน้องนี่
ค่ะ อันนี้ปลาเล็ก
ปลาเล็ก
ตัวเล็ก
ปลาแค่ปลาน้ำโขงครับนี่ ปลาบางบานครับนี่
เอานางร้อยเลยนะยาย เกินโลครึ่ง
โลครึ่ง
เอาออกมา
เอาเลยครับเอาเลยครับเอาเลยเอาเลย
ร้อยเช้าร้อยเช้า
ร้อยซาวครับผม
ทำแบบไหน
เอาไปปิ้งย่างนะครับ
โอ้เอาไปย่าง
ครับ
ใส่ถุงเลยเนาะ
ครับครับ
เอานางร้อยเช้าทอน มาหาน้ำแข็ง ใบพันนี่นะเอาไปทอดนะ เอากระเป๋ามา
ปลางามขนาดครับ
เอาทอนด้วยนะ
ปลาปากค่ำครับอันนี้ฮะถึกมองหกเซนอันนี้ฮะ
ทอนทอน
อยากกินปลาน้ำโขงสดๆมาเลยครับที่ถนนสวรรค์ชายโขง
ถุงหกขึ้นสิบอันแปดสิบหกก็เสร็จแล้วนะ
บริเวณริมโขงบ้านหนองจันทร์ตำบลท่าค้ออำเภอเมืองจังหวัดนครพนมครับมาถึงจังหวัดที่เพิ่นไหลมองนี่ปลาลายครับ จะมีชาวบ้านเอาปลาขึ้นมาวางขายครับ พี่น้องคน จุดนี้ที่ว่าเป็นตลาดขายปลาย่อมๆก็แม่นครับตลาดน้อยนะครับอยู่ท่าน้ำโขงบ้านหนองจันทร์ครับ ช่วงนี้ปลาน้ำโขงขึ้นหลายขนาดครับนี่ปลาอีตุปลาจุแล้วก็ปลาปากใหญ่ครับ ข้างขนาดพี่น้อง
ซื้อเมื่อจัง ปลาจัง
บรรยากาศครับ ปลาตัว
ซื้อเมื่อแล้ว
นี่พี่น้อง
แปดสิบบาทร้อยห้าสิบสองโล
ครับ
ปลาปากใหม่ๆสดๆเลย
สองโลร้อย
อันนี้ร้อยป้าน้ำปลาบาท
ร้อยห้าสิบขาย เอาไปตาก
เออ
เฮ็ดปลาส้ม
คุณนะครับชาวบ้านพากันต่อคิวซื้อปลานะครับ ซื้อไปใส่ตู้เย็นไว้ครับเพราะว่าบางช่วงนี้ปลาบ่มีกินนะครับ
ไปตู้โตน้อยเนาะ
ที่มันปลาเนื้ออ่อนครับ
โอ้ยแม่ค้าก็ไล่ขับก้อน
เอา ยะ
เจ็ดสิบบาทเมื่อโตแถมหัวกับหางพ่อม
ขี่ไปหมดแถมหมดครับ
แถมหมด
เอาใส่ถุงเพิ่นได้
โอเคบรรยากาศครับข้างขนาด
เพิ่นให้ฟรีเนี่ยค่ะขี่มาค่ะปลาไข่ เด้แม่ค้าเพิ่นให้ฟรี อ๋อเราให้อีหลี
ปลาไม่ตัวงามครับ
เอาไปไหม คันมันมุก คันอันมุกเสร็จแล้วก็มีอ่ะ ยายที่ปลากับเนื้อปลาปลาจุก มีบ่นี่สามสิบบาทไปซื้อส่ง
ร้อยร้อยสิบ ร้อยสิบบาท
มุกปลาจุกเดียว
ตัวนี้ป่ะคะ ปลาปากปลาปากนี่
เอาไปทอด
แปดสิบบาท
นี่บางที่ทอด อ่าปลาอีนางปลา
โอ้นี่ เอาปลาไปปิ้ง ปิ้งกินอยู่บ้าน ปลาปากคำ เอาไปปิ้งกินกับเจียวปลาแดกแล้วก็ส้มผักอร่อย เอามะม่วงไหม รสที่บ้านนี่ครับ ในขวดนี่มันยังครับอันนี้
น้ำผึ้ง
น้ำผึ้งเนาะ
ขวดละร้อย
เอาเนี่ยครับโลนึงครับมะม่วงนี่ครับ
ราคาถูกนะ
ครับ มีค่าครับมกยังครับอันนี้
อันนี้มกปลานางตุนี่ไง
มกปลานางตู้เนาะครับมกที่บาทครับอันนี้
มกละสามสิบบาท
มกละสามสิบบาทเนาะโอ้โหพี่น้องเอ้ย
ดูสิ
ครับ ขอบคุณครับ มาเลดออกกำลังกายได้ปลามากินครับ บรรยากาศนี่โอ้พี่น้องเอ้ยสดๆเลยปลาน้ำโขงนะ ซื้อไปใส่ตู้เย็นไว้ครับเอาไว้กินละลายมื้อครับเพราะว่า บางเทื่อนี่ปลาน้ำโขงนี่หายากขนาดนี้
สองโลขีด
แม่ค้าคนบริการสำเร็จให้ฟรีครับ พี่น้องเอ้ยนี่
รับทำให้นะคะ
เอาไว้เนาะครับเนาะ
เออทำได้เลยแต่แต่รอ
ครับแม่นแล้วครับ
รอสักหน่อย
แม่ค้าใจดีครับพี่น้องครับเพิ่นกันให้ฟรีครับนี่เพิ่นกันเพิ่นบังให้เอาไปปิ้งกินก้างมันจะบ่ค่าคอนะ
มาซื้อ
มันจะกินง่าย
กันมันจังหวัดยากลูกยากเมีย
ครับ ยามเช้าก็มีขายนะครับเนาะ
นี่ค่ะเช้าห้าโมงหกโมงถึงเจ็ดโมงนะคะ
วันแรกนี่ครับวันนี้
อันนี้ตอนแรกงานทุ่มแล้วแต่
สี่โมงแรกมาต้นไปเนาะเดือนทุ่มเนาะครับเนาะ
สามโมงสามโมง
สามโมงครึ่งเนาะแม่ค้าขึ้นขายไปน้ำแล้วก็บริการ ชำแหละปลาบังปลาให้น้ำกับพี่น้องนี่ ปลาปลาตัวละแปดสิบบาทครับ ซื้อไปปิ้งกินแรงแซ่บครับ
วันนี้นะไปอีตัวเนี่ยร้อยเดียวนะคะร้อยเดียวแต่ก่อนร้อยยี่สิบ
โอ้โหพี่น้อง
วันนี้ร้อยเดียว เกตออกให้หน่อยนะคะ สร้อยการเด้อสร้อยเดียวสร้อยเดียว
ปลาเด้อจ้า โลเจ็ดสิบแปดสิบร้อยจ้า
ปลาไอ้ตู้โลจะบาทครับโลละร้อยบ่ครับ ปลาบางบานนี่ครับ
ร้อยค่ะ
ร้อยกันเนาะครับ
จ้า
อันนี้เป็นปลานกเขาครับมันนี่
จ้าปลานกเขาจ้า
ปลาใหญ่ครับปลาที่อ้อนใหญ่ครับนี่เลือกแล้วนี่
จ้าสวัสดีจ้า
เจ็ดแปดโลก็ได้ครับนี่มีค้ากำลังหิ้วขึ้นมาขายครับ
ปลาลิง
ปลาลิงเนาะ
ปลาเพาะหางดอก
ปลาเพาะหางดอกหรือว่าปลาลิงครับโลจะบาทนี่ครับอันนี้นี่
ร้อยห้าสิบ
โลละห้าสิบบาทพี่น้องเอ้ย นะครับ
จองละจองมาทาง
หกเจ็ดโลก็ได้ครับนี่ สุดยอดครับ
เพิ่นกำลังลงมาเอา
เพิ่นลงเพิ่นมาเอาแล้ว
อุ้ย
น้องสั่งลงง่าย
โอ้สั่งฮอดทางเรือก็ได้กินบัดนี้มาเบิ่งมาเบิ่งปลาลิงหมวด
ปลาใหญ่ครับ ปลาลิงหรือว่าปลาเพาะหางดอกครับนี่
นี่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 มาเบิ่งนี่ตัวบักใหญ่นี่
ปลาพ่อหางโด
มาแลกกับเมียสองคนครับได้ปลาเมื่อปิ้งครับนี่ วิ่งเพื่อสุขภาพครับ ข้าง <laughs> หน้าได้ครับ
ขากลับคงจะวิ่งกลับไม่ได้แล้วเลย
เออนี่หิวกลับเลยครับย่างกลับเลยบัดนี้ นี่คือบรรยากาศยามแลงที่ถนนสวรรค์ชายโขงครับมาถึงจังหวะแม่นสะบันไหลมงในป่าหลายแล้วเพิ่งเอาขึ้นมาขายนะครับ มันจะกินปลาแซ่บๆปลาน้ำโขงสดๆนี่ครับมาเลยครับที่ท่าน้ำโขง บ้านหนองจันทร์ตำบลท่าโคอำเภอเมืองจังหวัดนครพนมครับ ขับรถมาตามถนนเส้นถนนสวรรค์ชายโขงลง ด้านข้างของโรงแรมฟอร์จูนริเวอร์วิวครับแล้วก็ขี่มาทางใต้เรื่อยๆประมาณ สามกิโลเมตรก็จะมีชาวบ้านเอาปลามาวางขายในช่วงเช้ากับช่วงแลงครับ ช่วงเช้านี่ตีห้าครึ่งเป็นต้นไปแล้วก็ช่วงแลงนี่ บ่ายสามโมงครึ่งเดี๋ยวเรารีบเดินกลับบ้านแล้วก็ ทำอาหารมันจะค่ำ นี่ครับได้เวลาเฮ็ดกับข้าวกินแล้วนะครับปลาปากน้องเอ๋ยซื้อมาจากริมโขงกับท่าน้ำโขงบ้านดงจันทร์ครับ หลังจากที่ไปเล่นออกกำลังกายมาไปน้องเอ๋ยนี่แนวกินแนวแซ่บในช่วงหน้าฝนครับปลาน้ำโขงช่วงนี้หลายแห้งครับ ปลาปากค่ำครับปลาถึกมองหกเซนครับ ปิ้งไฟอ่อนๆครับ ปลางามครับ ปลานี่นะ นี่น้อง กินกันสองคนสองตัวนี่ จะบ่หมดอยู่ครับตัวใหญ่ขนาด เพิ่งขายโลละแปดสิบบาทครับ พี่น้องเอ้ยปลาพี่น้องพริกสะก่อนมันสิไหม้ปลาเพราะว่าไฟมันต่ำอะนะ ขนาดพี่น้อง นี่คือบรรยากาศที่หน้าบ้านแม่โขงออนทัวร์ครับ ในโซนนี้ก็อยู่บ้านครับไปไสมาไสก็ลำบากเนาะโควิดก็ ยังระบาดหนักคือเก่าครับตัวนี้ก็ทั้งปลาทั้งเห็ดออกหลายแฮงครับพี่น้องเอ้ยทั้งโคกทั้งวังยางปลาป่าชาวบ้านก็เอาเห็ดมาวางขายอยู่ตามไหล่ทางหรือว่าตามแยกทางเข้าหมู่บ้านครับแม่นไผผ่านไปผ่านมาก็แวะซื้อกินได้ว่าจะเป็นเห็ดระโงกเห็ดผึ้งหรือว่าเห็ดรวมแล้วก็เห็ดเผาะครับอาหารตามฤดูกาลนะครับส่วนริมโขงนี่ครับแถวๆหน้าวัดมหาธาตุหรือว่าริมโขงบ้านโนนจันทน์นี่ก็จะมีชาวบ้านนี่ครับเอาปลาน้ำโขงขึ้นมาขายในช่วงยามแลงครับสี่โมงแลงเป็นต้นไปก็อยากกินปลาแซ่บๆก็มาซื้อที่ริมโขงนะครับขายก็บ่แพงครับโลละแปดสิบบาทพี่น้องเอ้ย โอ้โหขนาดนี้ ปิ้งปลาครับสู้เลยครับมาได้ครับมากินข้าวแลงกันครับนี่ปิ้งปลาปลาคำแล้วก็เจียวปลาแดกแล้วก็ส้มผักแล้วก็มีเมนูเด็ดครับนี่ มะม่วงแก้วสุกครับนี่กินกับข้าวเหนียวแซ่บเลยครับนี่แล้วก็มีพวกผักแล้วก็มี ข้าวปุ้นครับเอามากินพันใส่กันพี่น้องแซ่บครับแนวกินที่บ้านผมครับ ปลาน้ำโขงครับครับลงมือเลยครับนี่ครับกินครับ นี่ จ้ำเจียวปลาแดกนี่คักนี่ปลานี่นี่นี่ ปลาแดกเจียวนี่โคตรต้วงเลยครับกินปลาแดกขนาด แซ่บ ปิ้งปลาเจียวปลาแดกแล้วก็ส้มผักนี่ครับของมันคู่กันครับถ้าเป็นส้มผักเสี้ยนนี่สิแซ่บแห้งครับหาบ่ทันครับมันค่ำซะก่อนนะเลยได้แค่ไอ้ส้มผักกาดมากินครับ มะม่วงแก้วครับนี่คักขนาดนี้สุกพอดีแซ่บเลย หวาน กินพันปลาก่อนนะนี่แซ่บๆนี่ หางปลาพี่น้องเอ้ยใส่ ใบอีเลิศหรือว่าใบชะพูแล้วก็ห่อใส่ ส้มผักครับ นี่ ใบยำมะจักนี่ ข้าขนาดนี้ แล้วก็ใส่ใบสะระแหน่ครับ หั่นปลาพี่น้อง นี่ นี่ พันปลากับเจียวปลาแดกครับ แซ่บ ปลาเนี่ย เนื้อมันงามขนาดนี้ ส้มผักกาด นี่พี่น้องนี่ โคตรแซ่บเลยครับ กะทิไม่ต้องใส่ครับกินกับข้าวเหนียวนี่คักขนาด มื้ออื่นเช้านี่สิไป เลาะริมโขงในเช้าไปหาซื้อกุ้งฝอยมาก้อยกินนะนะพี่น้องแถวริมโขงบ้านหนองจันทร์ครับจะมีชาวบ้านนี่ไปย่างกุ้งตีห้าครึ่งไปหาหกโมงครับหลังเทื่อได้มากินนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่มารับชมคลิปทางช่องแม่โขงออนทัวร์ครับฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ